แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 44 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 แสดงวิธีหาผลลบ ข้อ 1 30,000 ลบ 21,567 ตัวตั้ง 30,000 ลบด้วย 21,567 นะคะ ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 7 ไม่ได้ 0 ไปขอยืมจาก 0 ไม่มีนะคะ ไปขอยืมไม่มี คราวนี้ 0 ในหลักพันต้องไปยืมมาจาก 3 นะคะ ก็ตามที่เราได้เคยทำแบบฝึกหัดไว้แล้วนะคะ ถ้าเป็น 0 หมดไปยืมจากข้างหน้า 0 ตัวสุดท้ายก็จะเป็น 10 ตัวที่เหลือก็จะเป็น 9 9 9 3 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 2 10 ลบ 7 เหลือ 3 9 ลบ 6 เหลือ 3 9 ลบ 5 เหลือ 4 9 ลบ 1 เหลือ 8 2 ลบ 2 เหลือ 0 ไม่ต้องใส่นะคะ ข้อ 1 ตอบ 8,433 ข้อ 2 50,020 ลบ 13,992 50,020 ลบ 13,992 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 2 ไม่ได้ มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 2 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 1 10 ลบ 2 เหลือ 8 1 ลบ 9 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้า หลักหน้าไม่มีให้ขอยืมนะคะ มีอยู่ 1 นะคะ 0 ในหลักพันต้องไปยืมมาจาก 5 0 ยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 5 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 4 คราวนี้ก็มายืมต่อกันได้แล้วนะคะ ในหลัก 10 มีอยู่ 1 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 11 10 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 9 10 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 9 11 ลบ 9 เหลือ 2 9 ลบ 9 เหลือ 0 9 ลบ 3 เหลือ 6 4 ลบ 3 เหลือ 1 ข้อ 2 ตอบ 36,028 ข้อ 3 25,800 ลบ 19,976 ตัวตั้ง 25,800 ลบด้วย 19,976 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 6 ไม่ได้ 0 ไปขอยืมจาก 0 ไม่มีให้ขอยืมนะคะ 0 ไปขอยืมจาก 8 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 8 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 7 0 ไปขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 10 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 9 10 ลบ 6 เหลือ 4 9 ลบ 7 เหลือ 2 7 ลบ 9 ไม่ได้ ไปขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 17 5 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 4 17 ลบ 9 เหลือ 8 4 ลบ 9 ไม่ได้ ไปขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 2 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 1 14 ลบ 9 เหลือ 5 1 ลบ 1 เหลือ 0 ไม่ต้องใส่นะคะ ด้านหน้าข้อ 3 ตอบ 5,824 ข้อ 4 45,600 ลบ 17,377 45,600 ลบ 17,377 ทำการลบหลักหน่วย 6 ลบ 7 ไม่ได้ 6 ขอยืมจาก 0 ไม่มี 0 ขอยืมจาก 0 ไม่มี 0 ไปขอยืมจาก 5 มีอยู่ 0 ยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 5 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 4 0 ในหลัก 10 ไปขอยืมจาก 10 นะคะมีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 10 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 9 6 ไปขอยืมจาก 10 นะคะ 6 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 16 10 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 9 16 ลบ 7 เหลือ 9 9 ลบ 7 เหลือ 2 9 ลบ 3 เหลือ 6 4 ลบ 7 ไม่ได้ ไปขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 4 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 3 14 ลบ 7 เหลือ 7 3 ลบ 1 เหลือ 2 ข้อ 4 ตอบ 27,629 ข้อ 5 100,000 ลบ 24,361 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบด้วย 1 ไม่ได้ ไปขอยืม ไม่มีให้ขอยืมนะคะ ก็ไล่มา เพราะฉะนั้น 0 ตัวสุดท้ายก็เป็น 10 ที่เหลือก็เป็น 9 9 9 9 1 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 0 10 ลบ 1 เหลือ 9 9 ลบ 6 เหลือ 3 9 ลบ 3 เหลือ 6 9 ลบ 4 เหลือ 5 9 ลบ 2 เหลือ 7 ข้อ 5 ตอบ 75,639 ข้อ 6 100,000 ลบ 78,459 ตัวตั้ง 100,000 ลบด้วย 78,459 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 9 ไม่ได้ 0 ขอยืมจาก 0 ไม่มี 0 ขอยืมจาก 0 ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น 0 ในหลักหมื่นต้องไปยืมมาจากหลักแสนนะคะ มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 นะคะ แล้วก็ให้ขอยืมกันต่อมาจากที่เราทำมาแล้ว เพราะฉะนั้น 0 ตัวสุดท้ายก็จะเป็น 10 ที่เหลือก็จะเป็น 9 9 9 9 1 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 0 10 ลบ 9 เหลือ 1 9 ลบ 5 เหลือ 4 9 ลบ 4 เหลือ 5 9 ลบ 8 เหลือ 1 9 ลบ 7 เหลือ 2 ข้อ 6 ตอบ 21,541 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 44